สวัสดี YouTube Channel นะครับ รายการ Where are you นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่โรงแรม Conrad นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหน้าประตูครับโบ๊กเข้ามาปรื๊ด อันนี้จะเป็นส่วนในโรงแรม เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำก่อนนะครับ มี อ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็ ที่อาบน้ำนะครับ โรงแรม Conrad ก็ เป็นโรงแรม ค่อนข้างเก่านะครับ แต่ก็ยัง สภาพห้องก็ยังโอเคอยู่นะครับ มาดูวิวด้านนอกบ้างนะครับ วิวตึกนะครับ วิวตึกกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับปิดม่านนะครับ เผื่อใคร เอ๊ะอาบน้ำ เดี๋ยวเผื่อมากับเพื่อนมากับอะไรนะครับ ก็ปิดม่านได้นะครับ ก็โอเคนะครับ เตียงก็ ดีอยู่ นุ่มอยู่ นะครับ เมื่อกี้ลองเทสดูแล้ว ก็มีโซฟาเล็กๆให้นั่งนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง มีน้ำให้ นะครับ ที่ตักน้ำแข็ง แก้วไวน์ แก้ว น้ำแก้วสำหรับของร้อนพวกกาแฟนะครับ มีกาแฟมีที่แบบแบบที่กดให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบ Gourmet Coffee นะครับ แบบ คล้ายๆแบบคล้ายทำคล้ายๆแบบดริปร้อนนะครับ ชา นี่ก็ ตู้ ก็มี ทั่วๆไปมีเซฟ มีรองเท้าใส่ไว้ข้างใน มี เตาลุ่งเตารีดนะครับ มีอะไรอีกไหม นี่ก็เป็นเหมือน มานั่งถอดรองเท้าได้ มีตู้ใส่ของ นะครับ นี่ก็เป็นห้องเดี๋ยวจะไปดูพวก ชั้นเจ็ดนะครับ ที่มีพวกสระว่ายน้ำสปา แล้วก็ เทนนิส สนามเทนนิสนะครับ โอเค